สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องแตงกวาทีวี วันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกกระตากันเลยนะคะ มีสีน้ำเงินสองลูกนะคะ นี่นะคะสีน้ำเงินสองลูก เอ แล้วก็มีสี แดงค่ะ สีเขียวค่ะอยากจะได้กับสีเขียวกันเลยนะ เนี่ยค่ะก็แกะได้เลย โอ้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  เด็ก หอมมาก อ๋อถึงกัน เด็กๆอ่ะ เอา อืม นี่นะคะ เมื่อกี้กัดยังไม่ถึงดิ อะไร แล้วสำหรับผมขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย